สื่อประชาสัมพันธ์ ข่าวสาร กิจกรรม โรงเรียนบ้านดงหมูชัยเจริญ กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนมหาธาตุเจดีย์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 ประจำวันพุธที่ 20 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2567 วันพุธที่ 20 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2567 โรงเรียนบ้านดงหมูชัยเจริญ นำโดยนายอาณัติ ผิวสว่าง ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา จัดกิจกรรมพิธีอำลาสถาบัน เพื่อเป็นการประกาศชื่อผู้สำเร็จการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2566 และมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียน ตัวแทนครู กล่าวโอวาทแก่นักเรียน ตัวแทนรุ่นน้อง และตัวแทนผู้สำเร็จการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กล่าวความรู้สึกต่อคณะครู น้องๆ และกล่าวอำลาสถาบัน